สำหรับการจัดการมรดกนะครับ ตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า แล้วมีทายาทโดยธรรมอยู่หกลำดับครับ ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดก ลำดับที่หนึ่งคือผู้สืบสันดานนะครับ ผู้สืบสันดานเนี่ยจะมีอยู่สามประเภท คือประเภทที่หนึ่งบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย ประเภทที่สองบุตรนอกกฎหมายแต่บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับ และบุตรบุญธรรมก็มีสิทธิ์ด้วยครับ ส่วนลำดับที่สองคือบิดามารดาครับ ลำดับที่สามคือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน และลำดับที่สี่คือพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดานะครับ ลำดับที่ห้าคือปู่ย่าตายายนะครับ และลำดับที่หกลุงป้าน้าอา ซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับบิดามารดามากครับ บิดามารดาเนี่ยจะมีสิทธิ์รับมรดกเท่ากับผู้สืบสันดานเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดมีบุตรอยู่สองคนเนี่ย แล้วบิดามารดายังอยู่ครบ มรดกมีทั้งหมดสี่ล้าน บุตรคนที่หนึ่งก็ไปเลยหนึ่งล้าน คนที่สองหนึ่งล้าน บิดาหนึ่งล้าน มารดาหนึ่งล้านนะครับ ส่วนคู่สมรสเนี่ยก็เป็นทายาทโดยธรรมนะครับ แต่ว่าคู่สมรสเนี่ยจะอยู่ภายใต้การบังคับของมาตราหนึ่งหกสามห้า ซึ่งมีสี่กรณีนะครับที่คู่สมรสจะได้รับมรดก กรณีที่หนึ่งนะครับ ผู้เป็นทายาทโดยธรรมข้อหนึ่งและข้อสองยังอยู่นะครับ คู่สมรสเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเป็นทายาทโดยธรรมในลำดับที่หนึ่งและสองเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นว่าเหมือนเดิมครับ มีบุตรอยู่สองคน บิดามารดาอยู่ครบ แล้วก็มีคู่สมรส รอบนี้ทรัพย์สินเป็นห้าล้านนะครับ ก็แบ่งกันไปเลยคนละหนึ่งล้าน บุตรคนที่หนึ่ง หนึ่งล้าน คนที่สอง หนึ่งล้าน คู่สมรสหนึ่งล้าน บิดาหนึ่งล้าน มารดาห้าล้านนั่นเองครับ ส่วนในกรณีที่สองคือทายาทลำดับที่หนึ่งที่สองเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่แล้วครับ มีอยู่แต่พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน คู่สมรสเนี่ยจะรับไปเลยกึ่งหนึ่ง ส่วนกรณีที่สามนะครับ ผู้ที่ได้รับมรดกลำดับที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ก็จะเหลือสี่ ห้า หก คู่สมรสก็จะเอาไปสองในสามครับ ตัวอย่างเช่นว่ามีมรดกอยู่สามล้านเนี้ย คู่สมรสก็เอาไปเลยครับสองล้าน ส่วนอีกหนึ่งล้านก็คนในลำดับที่ยังอยู่ก็เอาไปแบ่งกันนะครับ ส่วนกรณีที่สี่คือทายาทหกลำดับเนี่ยไม่มีเลย ก็คู่สมรสรับไปเต็มๆคนเดียวเลย ถ้าไม่เข้าใจก็ดูใหม่อีกรอบนะครับ ค่อนข้างยาวคลิปนี้ขออภัยด้วยครับ